นี่ต้นน้อยๆเห็นบ่ นี่อยู่ข้างมือผมนี่ นี่ เห็นล่ะ เห็นบ่ ไต่ดึบๆๆอยู่เนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง เที่ยงประมาณบ่าย 3 โมงเนี่ย ตอนนี้ มารีวิวให้เบิ่งอีก ผัก ที่เบิ่งแมงบ้งบัดนี้ ว่ามันมากินไอ้ผักอีตู่ บ่ได้เบิ่งมา 3 มื้อแล้ว เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ มันสิซักใยขึ้นมา นี่ มันสิเป็นหนอน นี่นะ ผมเห็น ผมสิถ่ายให้เบิ่ง ตัวน้อยๆดอก เอามาหาตัวหนอนนำกันพี่น้อง มันสิเป็นใยเป็น นี่แหละ เป็นหนอนแมลงวัน นี่ ต้นแมงลัก คือผักอีตู่ ภาคอีสานเอิ้นผักอีตู่ เดี๋ยวหาซอยกันสิพ้อบ่ ต้นนี้มีบ่ นี่ มันสิเป็นหนอน ผมจับข้างเดียว มือหนึ่งจับกล้อง เห็นบ่พี่น้อง บ่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ล่ะหนอน เออ หนอน กล้องมันซูมมาเลย นี่หนอน หนอนพอ นี่ ผมก็ต้องฆ่ามัน มันมากินยอด มันสิมาจับอยู่ยอดมัน นี่อันหนึ่ง นี่แหละผมเบิ่งประจำซุมื้อนี่ อันนี้มีวะ ไปแล้ว <laughs> ย้านผมคือ นี่เบิ่งหม่องนี่สิมีบ่ หนอนแมลงวันตัวน้อยๆ อ่ะ เอามาหาซอยกันพี่น้อง สิเห็นบ่ หนอนแมลงวัน บ่มีเว้ย ปกติหลายๆ แต่ผมบ่ได้มา 3 มื้อแล้วนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ต่อ นี่สิมีบ่ นี่เนี่ย พี่น้อง มันสิซักใยขึ้นมาจั่งซี้ เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิเป็นใยนี่ โอ้ย ลม ลม มันสิเป็นใย ลมๆ เออ มีบ่นี่ ผมว่าบ่เหลือแล้ว คันเป็นใยนี่ มีแล้วนะ คือบ่เห็นนะ สงสัยมันไปแล้ว คันมันเห็นผมมานี่ เห็นเฮาจับนี่ มันสิฟ้าวหนีเลยเด้ คันเฮาจับบ่ทัน เบิ่งอันนี้สิมีบ่ นี่ ตัวน้อยๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ นี่ตัวน้อยๆ เห็นบ่ นี่อยู่ข้างมือผมนี่ นี่ เห็นล่ะ เห็นบ่ ไต่ดึบๆๆ อยู่เนี่ย เนี่ย มันต้องฆ่ามัน แต่กัน ผมสิบ่ได้กินผักผม มันสิมาทำลายผักเฮา แล้วก็สิบ่ได้กินนะแหม เฮาต้องเบิ่งอยู่จั่งซี้ตลอด อันนี้มีบ่เนี่ย อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ เข้าไปนำกันพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่ นั่นแหละ ผมต้องฆ่ามัน แต่มันจะบ่ได้กิน คันเฮาบ่ฆ่า มันจะเป็นยอดใบแห้งๆ จะเป็นเชื้อรา คือผมก็ต้องเด็ดออกนำ เอ้ย มีบ่หม่องนี้ บ่มี นี่นะครับพี่น้อง ผมก็หาเบิ่งแต่ละจั่งซี้ตลอด คันเฮาก็บ่เห็น คันเฮาก็บ่ได้กิน เนี่ย ลุงแผนก็เฮ็ดจั่งซี้ตลอดนะครับ ลุงแผนก็เบิ่งไปนำ ยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาเบิ่ง มื้อเว้นมื้อ หรือคันดูเนี่ยก็มื้อต่อมื้อ ก็ห่างกัน 2 มื้อ 3 มื้อนี่ก็ โอ้ สิเต็มเลยเพิ่นเนาะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงแผนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งหนอนแมลงวันที่มันจับนำต้นผักอีตู่ ต้นแมงลักนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ